นะครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกันในวันไหนนะวันจันทร์นะครับมัน เริ่ม หลงหลงลืมลืมวันแล้วนะครับนับไปนับมานับ ที่จะกลับบ้านเร็วๆนะครับแต่ก็ นับกันจนหลงลืม นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปลงให้เช่นเดิมนะครับเพราะว่าดูแล้วเรื่องของระบบเสียงมันก็คงจะดูดีกว่านะครับก็เดี๋ยวรอให้กลับไปถึงบ้านนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาพบกันเรื่องของ การไลฟ์สดกันอีกทีหนึ่ง วันนี้นะครับเรื่องที่จะนำมาคุยกันก็คือเรื่องของแนวข้อสอบการบริหารงานภาครัฐแนวใหม่นะครับเทคนิคแล้วก็เครื่องมือทางการบริหารนะครับ มาดูตัวแรกกันเลยนะครับก็คือข้อที่1นะครับการบริหารงานภาครัฐแนวใหม่ New Public Management คืออะไรนะครับ New Public Management ก็คือการปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการภาครัฐนะครับ New Public Management คือการปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการภาครัฐโดยไอการปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการภาครัฐเนี่ยนะครับมันทำอย่างไรบ้าง นะครับสิ่งที่เขาทำก็คือ1นะครับนำหลักการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเพิ่มประสิทธิภาพก็คือเรื่องของการบริหารราชการแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการมุ่งผลสัมฤทธิ์ก็คือมันเพิ่มประสิทธิภาพของระบบราชการ และการแสวงหาประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศนะครับ ต่อไป2นะครับ นำเอาแนวทางหรือวิธีการบริหารงานของภาครัฐภาคเอกชนนะครับมาปรับใช้กับการบริหารงานภาครัฐเช่นการบริหารงานแบบมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์การบริหารงานแบบมืออาชีพนะครับเอาเรื่องของอันนั้นก็มานะครับอย่างเช่น เรียกว่า อะไรนะ ผู้บริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์สูงนะครับ ต่อไปนะครับคำนึงถึงหลักความคุ้มค่า จัดโครงสร้างที่ กระทัดรัดและก็แนวราบนะครับเปลี่ยนจากแนวดิ่งนะครับลงมาสู่แนวราบให้มันมากยิ่งขึ้น ต่อไปก็เป็นการเปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามาแข่งขันในการจัดบริการสาธารณะต่างๆนะครับ ตอนนี้รูปแบบของการบริหารงานภาคเอกชนก็คือกิจการใดนะครับที่สามารถที่จะให้เอกชนเข้ามาทำแทนได้นะครับก็รัฐก็จะต้องจ้างเอกชนนะครับเข้ามาเป็นผู้ดำเนินการโดยที่เราไม่ต้องไป ตั้งเป็นส่วนราชการขึ้นมาไม่ต้องไปมีเพิ่มตัวบุคลากรขึ้นมาแล้วก็จ้างเอกชนเขาทำไปเลยนะครับต่อไปก็คือการให้ความสำคัญต่อค่านิยมจรรยาบรรณวิชาชีพและก็คุณธรรมจริยธรรม แล้วก็การมุ่งเน้นให้การบริการแก่ประชาชนโดยคำนึงถึงคุณภาพเป็นสำคัญนะครับคุณภาพของการบริการเพราะว่าหัวใจสำคัญของการบริหารราชการนะครับการบริหารงานภาครัฐก็คืออยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ ประโยชน์ สุข ของประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อมันอยู่ที่การประโยชน์สุขของประชาชนนะครับที่เขาลดขั้นตอนลงไปนะครับที่เขา จัดการ จัดโครงสร้างที่มัน แนวราบ ลงมานะครับ การที่เขาจะทำให้มันเกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดนะเขาทำทำไมทำเพื่อตัวนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับก็คือทำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ต่อไปข้อที่2นะครับเพราะเหตุใดจึงต้องนำเอาแนวคิดนะครับการจัดการบริหารงานภาครัฐแนวใหม่มาใช้นะครับสาเหตุที่จะต้องมีการนำเอาการจัดการภาครัฐแนวใหม่มาใช้ก็คือ1นะครับก็คือเรื่องของกระแสโลกาภิวัตน์ นะครับ โลกาภิวัตน์เนี่ยมันเข้ามาตั้งแต่เรื่องของตั้งแต่สมัยปี 2000 นะครับจนปัจจุบันเนี่ยมันเลยจากโลกาภิวัตน์มาแล้วด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งส่งผลให้สภาพแวดล้อมทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับการเชื่อมโยงการต่อถึงกัน ทั้งหมดภายในโลกนะครับโลกกำลังจะกลายเป็นวัฒนธรรมและก็กลายเป็นวัฒนธรรมเดียวกันไปทั้งโลกเลยนะครับเราหลงไหลเราคลั่งไคล้เราติดตามอะไรกันอยู่ณขณะนั้นก็คือเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกเขาติดตามกันทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปก็คือระบบราชการไทยมีปัญหาที่สำคัญก็คือความเสื่อมถอยของระบบราชการและก็ขาดคุณธรรมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไปอยู่ในข้อสอบว่าปัญหาที่สำคัญของระบบราชการไทยเนี่ยปัญหาที่สำคัญ2ประการมันมีอะไรบ้างก็คือปัญหาเรื่องของความเสื่อมถอยของระบบราชการนะครับความเสื่อมถอยก็คือมันทำงานแล้วมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์นะครับในการแก้ไขปัญหาในการที่จะพัฒนาได้นั่นก็คือความเสื่อมถอยความเหมือนกับไอตัวอวัยวะบางอย่างนะครับที่มันไม่ตอบสนองมันไม่ทำงานมันไม่ทำให้ร่างกายมันมี ศักยภาพได้นั่นเองนะครับแล้วก็ระบบราชการที่ขาดธรรมาภิบาลนะครับขาดธรรมาภิบาลก็ธรรมาภิบาลทั้ง6ข้อนั้น นะครับ ต่อไปข้อที่3การบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่นะครับหรือว่า New Public Management เนี่ยมีแนวทางการดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ แนวทางในการที่จะดำเนินการก็คืออันดับแรกก็คือการให้บริการที่มีคุณภาพแก่ประชาชนประชาชนมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะบริหารราชการเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชนเพราะฉะนั้นการบริหารนะครับการจะต้องมีการให้บริการที่มีคุณภาพแก่ประชาชนนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยก็ไปในเรื่องของการบริการผ่านแพลตฟอร์มนะครับแพลตฟอร์ม ต่างๆนะครับ โอเคเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมโยงกันกับไปในส่วนของพระราชกฤษฎีกาหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับทั้งตัวดั้งเดิมแล้วก็ตัวที่มีการแก้ไขเพิ่มเติม ต่อไปนะครับก็คือลดการควบคุมจากส่วนกลางและเพิ่มอิสระในการบริหารให้แก่หน่วยงาน ลดการควบคุมจากส่วนกลางนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็คือให้เขามีความเป็นอิสระในการวางแผนในการดำเนินการนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวของส่วนกลางเนี่ยเป็นผู้กำหนดกรอบแนวทางการดำเนินการการบริหารงบประมาณอะไรเองทั้งหมดนะครับ มันก็จะมีการกระจายลงไปเป็นงบ ในส่วนของงบกลุ่มจังหวัดงบจังหวัด นะครับ เพื่อที่จะให้พื้นที่เขาสามารถที่จะ ดูแลนะครับ แล้วก็บริหารจัดการเองได้นะครับ มันก็คือเป็นไปตามส่วนของ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ เรื่องของการพัฒนาภาคเมืองแล้วก็พื้นที่เศรษฐกิจด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการกำหนดการวัด และก็การให้รางวัลแก่ผลการดำเนินงานทั้งในระดับองค์กรและก็ในระดับ บุคคลนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเอาวิธีการของ ในส่วนขององค์กรเอกชนมาปรับใช้นะครับ องค์กรเอกชนนะครับใครทำงานดีได้รับโบนัสไปนะครับ ได้รับรางวัลไป ระบบราชการก็เหมือนกันนะครับ ในเมื่อมีการบริหารงานจัดการภาครัฐแนวใหม่ก็คือ มีการกำหนด มีการวัด แล้วก็การให้รางวัลแก่ผลการดำเนินงานนะครับ ทั้งในระดับองค์กรเลยนะครับ แล้วก็ในระดับตัวบุคคล ต่อไปการสร้างระบบ สนับสนุนทั้งในด้านบุคลากรนะครับ ระดับระบบสนับสนุนด้านบุคลากรคืออะไรนะครับ ก็คือเรื่องของการฝึกอบรม เรื่องของค่าตอบแทน แล้วก็ระบบคุณธรรมต่างๆ ในการ ความก้าวหน้าในทางอาชีพราชการเนี่ยก็เป็นตัวที่สนับสนุนนะครับทางด้านบุคลากร แล้วก็ในส่วนของเทคโนโลยี ครับเพื่อช่วยให้หน่วยงานสามารถทำงานได้อย่างบรรลุวัตถุประสงค์ตอนนี้นะครับ การทำงานของหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็จะต้องทำงานโดยอาศัยเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของรัฐก็คือรัฐจะต้องให้การสนับสนุนนะครับ ให้การสนับสนุนเรื่องของเทคโนโลยี ให้แก่ส่วนราชการได้นำมาปรับใช้เพื่อที่จะ อำนวยความสะดวกหรือการให้บริการแก่ประชาชนนะครับ ต่อไปก็คือระบบราชการยุคใหม่เนี่ยจะต้องเป็นระบบราชการนะครับที่มีการเปิดกว้าง นะครับ มีการเปิดกว้างต่ออะไรครับต่อแนวคิดในเรื่องของการแข่งขัน ทั้งการแข่งขันระหว่างหน่วยงานของรัฐด้วยกันนะครับ ก็คือ เอาเรื่องของ benchmarking มาจับใช่ไหมครับ มันมีการเปรียบเทียบ มันมีการแข่งขันกัน ทั้งในส่วนของการแข่งขันระหว่างหน่วยงานภาครัฐนะครับ benchmarking มันก็มีทั้งภายนอกภายในใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีการแข่งขันกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐด้วยกันเอง แล้วก็ระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับหน่วยงานของภาคเอกชน มีการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานต่างๆกันนะครับ ในขณะเดียวกันก็ภาครัฐนะครับ ก็หันมาทบทวนตัวเองว่าสิ่งใดควรทำและสิ่งใดควรปล่อยให้เอกชนทำนะครับ ก็คือมัน มันต้องมีการพยายามที่จะ กระจายงานออกไปให้ภาคเอกชนนะครับโดยที่รัฐเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเพียงแค่ผู้จ้างนะครับผู้จ้างแล้วก็เอกชนเป็นผู้ปฏิบัติไปนะครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการ ความรวดเร็วในการดำเนินโครงการและก็ความมีประสิทธิภาพในการดำเนินการแถมนะครับยังเป็นการ ลด งบประมาณลง อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับ นักวิชาการคนสำคัญที่เสนอแนวคิดเกี่ยวกับการบริหารงานภาครัฐแนวใหม่คือใครนะครับคำตอบก็คือคริสโตเฟอร์วูดส์นะครับคริสโตเฟอร์วูดส์เห็นว่าสิ่งที่เรียกว่าการจัดการภาครัฐแนวใหม่นะครับมีหลักการ อะไรบ้างนะครับหลักการที่สำคัญนะครับตามที่วูดได้เสนอมาก็คือมันจะประกอบไปด้วยหลักการทั้งหมด7หลักการนะครับ7หลักการก็คือ1นะครับการจัดการโดยนักวิชาชีพที่ชำนาญการนะครับเพราะฉะนั้นตัวของข้าราชการยุคใหม่ตัวของ พนักงานของรัฐยุคใหม่เนี่ยจะต้องเป็น เขาเรียกว่าเป็น ผู้มีวิชาชีพมีความชำนาญเฉพาะด้านมีความเก่งกาจในแต่ละเรื่องนะครับจะมาเป็นเช้าชามเย็นชามอยู่ไม่ได้แล้ว แล้วก็มีมาตรฐานและการวัดผลงานที่ชัดเจนนะครับก็คือตอนนี้นะครับเขาทำตัวชี้วัดใช่ไหมครับตัวชี้วัดของผู้บริหารอะไรต่างๆนะครับก็ในอำเภอก็ให้น้องๆนะครับทำให้กันอยู่ทุกปีใช่ไหมครับเรา คงจะเคยเห็นกันอยู่นะครับอันนี้ก็คือมันมีมาตรฐานและก็มีการวัดผลงานที่ ชัดเจนนะครับทุกคนก็จะต้องไปทำคำรับรองในการปฏิบัติราชการกันนะครับซึ่งทำกันแต่เอกสารอย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่า เอาไปถือปฏิบัติกันจริงหรือไม่นะครับอันนี้ ที่เคยเห็นมาที่เคยพบมากับตัวเองนะครับ3ก็คือเน้นการควบคุมการ คุมผลผลิตที่มากขึ้นนะครับเน้นการควบคุมผลผลิตที่มากขึ้น ต่อไป4นะครับแยกหน่วยงานภาครัฐออกเป็นหน่วยงานย่อยๆนะครับตอนนี้ก็เกิดหน่วยงานย่อยๆต่างๆขึ้นมากมายใช่ไหมครับองค์การจัดการน้ำเสียนะครับองค์กรนู่นองค์กรนี้นะครับมีองค์กรสทนชนะครับสนทดอะไรที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่อีกนะครับก็คือมันแยกออกไปไม่ให้หน่วยงานของราชการเพียงแค่หน่วยงานเดียวเนี่ยมันมีภาระงานที่มันกว้างจนเกินไปนะครับอย่างเช่นเราเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยกระทรวงมหาดไทยนั่นก็คือรับหมดทุกเรื่องนะครับรับหมดทุกเรื่องพอจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับการรับหมดทุกเรื่องเนี่ยเรื่องที่สำคัญมันก็ต้องขึ้นไปถึงผู้บริหารทั้งหมดเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะทำให้การ บริหารราชการมันช้านะครับหลักการที่อุ๊ด มองก็คือจะต้องแยกหน่วยงานออกมานะครับแยกหน่วยงานออกมาเพื่อให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยมันรับผิดชอบงานในแต่ละด้านกันไปเลยนะครับ ต่อไปก็คือมีการเปลี่ยนภาครัฐให้มีการแข่งขันกันมากขึ้นนะครับก็มีการกำหนดรางวัลอะไรต่างๆกันขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้ก็คือมันต้องการที่จะทำให้ภาครัฐหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมันเกิดการแข่งขันระหว่างภาครัฐด้วยกันเองนะครับต่อไปก็ที่6ก็คือเน้นการจัดการ ตามแบบของเอกชนนะครับ ต่อไปนะครับเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างมีวินัยและก็ประหยัดนี่ก็คือ 7 ประการนะครับในการจัดการภาครัฐแนวใหม่ที่วูดได้ เสนอเอาไว้นะครับ ในส่วนของประเทศไทยนะครับมีการนำเอาหลักการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่เนี่ยมาใช้เมื่อใดนะครับการจัดการภาครัฐแนวใหม่ก็คือมันเกิดขึ้นในยุคที่มีการปฏิรูประบบราชการเราปฏิรูปประเทศนะครับเราปฏิรูป ประเทศครั้งแรกก็คือ2435ใช่ไหมครับแล้วก็มามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี2475แล้วก็ในปี2545นะครับก็มีการ ปฏิรูปในส่วนของระบบราชการครั้งสำคัญขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนั่นก็คือมันมีการออกพรบปรับปรุงกระทรวงมีการออกพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่5พอออกพรบ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่5แล้วก็นำไปสู่พรบ ปรับปรุง กระทรวง ทบวงกรม นะครับ45แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการไปออกเป็นพรด หลักเกณฑ์นะครับ วิธีการบริหาร กิจการบ้านเมืองที่ดี นี่ก็คือต้นกำเนิดของการปฏิรูป ระบบราชการนะครับโดยการนำเอาการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่มาใช้ก็คือในปี 2545 นะครับต่อไปข้อที่ 7 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 5 พ.ศ. 2545 มีการแก้ไขเพิ่มเติมอะไรที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่บ้างทีนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับในปี 45 ที่ว่ามีการปฏิรูประบบราชการเลยเนี่ยนะครับมันได้มีการแก้ไขมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับสิ่งที่มีการแก้ไขมีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือ 1 นะครับมีการกำหนดให้การบริหารราชการแนวใหม่ต้องมีการกำหนดนโยบายเป้าหมายและแผนการปฏิบัติงานเพื่อสามารถ ประเมินผลการปฏิบัติราชการได้นะครับการปฏิบัติราชการณปัจจุบันก็คือมันจะต้องมีการประเมินผลทีนี้ในเรื่องของการประเมินผลนะครับมันจะเอาอะไรมาประเมินผลมันก็ต้องมีการกำหนดเป้าหมายก่อนใช่ไหมครับการประเมินผลก็คือ การกำหนดเป้าหมายก่อนการประเมินผลก็คือมันประเมินผลว่ามันเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่นะครับนี่ก็คือการประเมินผลเพราะฉะนั้นระบบราชการ ตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 5 ที่มีการปรับปรุงนะครับก็คือ มีให้ส่วนราชการเนี่ยกำหนดเป้าหมายนะครับกำหนดนโยบายเป้าหมายและแผนการปฏิบัติงานซึ่งตอนนั้นก็มีแผนปฏิบัติราชการ4ปีกับแผนปฏิบัติราชการประจำปีมีแผน นิติบัญญัติแผนอะไรต่างๆอยู่นะครับแต่ตอนนี้เขาก็ลดลงมานะครับเหลือเฉพาะการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ซึ่งเป็นแผน5ปีนะครับแล้วก็เป็นแผนปี แผนปีนี้ก็คือเป็นแผนปฏิบัติการนะครับ ต่อไปนะครับมีการมอบหมายงานเพื่อลดขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับเรื่องของการมอบหมายงานตรงนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ในพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับก็คือเรื่องของการกำหนดให้มีการ มอบหมายก็คือการปฏิบัติราชการแทนนะครับการปฏิบัติราชการแทนต่างๆขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการลดขั้นตอนนะครับเป็นการกระจายอำนาจการตัดสินใจ ต่อไปนะครับมีหัวหน้าคณะผู้แทนเป็นผู้รับผิดชอบในการบริหารราชการในต่างประเทศ เมื่อก่อนนะครับในต่างประเทศก็คือมันค่อนข้างที่จะแยกกันระหว่างกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่ไปปฏิบัติงานอยู่ทำให้มันไม่มีศูนย์ในการบริหารงานนะครับไม่มีลักษณะของความไปเป็นตัวแทนของประเทศอยู่ณต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นก็ ในปี 2545 เขาก็ตั้งขึ้นนะครับให้มันมีตัวของหัวหน้าคณะผู้แทนแล้วก็คณะผู้แทนนะครับที่ไปประจำอยู่ในสถานทูตสถานกงสุลใหญ่หรือสถานกงสุลในต่างประเทศนะครับ ต่อไปก็มีคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนะครับก็คือตัวกปร.นี่ก็ตั้งขึ้นใหม่ตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่5 พ.ศ. 2545 นะครับตั้งขึ้นมาตั้งกปร.ขึ้นมาทำไมนะครับตั้งกปร.ขึ้นมาเพื่อเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการดูแลการจัดส่วนราชการและการปรับปรุงระบบการทำงานของภาครัฐ ต่อไปนะครับ มีคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการเพื่อเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการซ้ำ ต่อไปนะครับมีการลดภารกิจและก็ยุบเลิกหน่วยงานที่ไม่จำเป็น มีการกระจายภารกิจและทรัพยากรไปให้แก่ท้องถิ่นนะครับรวมถึงการกระจายอำนาจการตัดสินใจ ต่อไปข้อที่8นะครับ แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบราชการ 2546 ถึง 2550 ได้กำหนดเป้าประสงค์หลักของการพัฒนาระบบราชการไทยเอาไว้อย่างไรนะครับก็กำหนดเป้าประสงค์เอาไว้ด้วยกัน4ประการก็คือประการที่1ก็คือพัฒนาคุณภาพของการให้บริการประชาชนนะครับประชาชนต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะ เป้าหมายของการ ปฏิบัติราชการก็คือประโยชน์สุขของประชาชนเพราะฉะนั้นนะครับอันดับหนึ่งเลยก็คือตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบราชการก็คือมันจะต้องมีการพัฒนาคุณภาพการให้บริการประชาชนให้ดีขึ้นก่อนนะครับแล้วทีนี้การที่จะพัฒนาคุณภาพการให้บริการประชาชนนะครับอยู่ดีๆนะครับโครงสร้างยังเหมือนเดิมแต่บอกว่าจะไปพัฒนาคุณภาพมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีการปรับบทบาทภารกิจแล้วก็ขนาดขององค์กรนะครับให้มันมีความเหมาะสม รวมไปถึงเรื่องของการยกระดับขีดความสามารถและก็มาตรฐานการทำงานให้อยู่ในระดับสูงเทียบเท่ากับเกณฑ์สากล นะครับแล้วก็ตอบสนองต่อการบริหาร ปกครองในระบอบประชาธิปไตย ข้อที่9นะครับ การบริหารราชการแบบบูรณาการนะครับ หรือว่า CEO นะมีลักษณะอย่างไร CEO นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะคุยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำก่อน มานั่งอยู่หลังห้องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ นั่งหลังห้องตอนกลางคืนเนี่ยยุงมันจะกัด พอตอนกลางวันนะครับ ก็อากาศร้อนมาก ก็ขาดความพอดีนะครับ ก็เราก็ว่ากันไปตามขีดข้อจำกัดนะครับ ที่มันมีอยู่ ดูกันต่อนะครับ การบริหารราชการแบบบูรณาการหรือว่า CEO เนี่ยลักษณะของมันก็คือ1นะครับเป็นระบบบริหารจัดการในแนวราบนะครับ CEO เป็นแนวราบนะครับ ถึงแม้ว่ามันเหมือนกับว่าตั้ง มันผู้ว่า CEO ตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ ดูมันว่าผู้ว่า CEO เนี่ยมันมีอำนาจมาก แต่ด้วยหลักการของมันจริงๆ แล้วก็คือเป็นระบบบริหารจัดการในแนวราบนะครับ ที่ใช้การบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วนในลักษณะพื้นที่พันธกิจ แล้วก็การมีส่วนร่วมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำ keyword 3ตัวนี้เอาไว้นะครับ AFP นะครับ CEO นะครับ ลักษณะของการบริหารงานแบบ CEO ก็คือมันมีความสัมพันธ์ มีความสมดุลกันระหว่าง ตัว 3 ตัวหลักก็คือ A ก็คือ area นะครับ area แล้วก็ 2 ก็คือในเรื่องของ F ก็คือฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ P ก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมนั่นก็คือ participation นะครับ AFP นะครับ การ CEO เท่ากับ CEO เท่ากับ AFP ต่อไปนะครับ เป็นระบบบริหารจัดการ ที่มีเป้าหมายนะครับ ที่การตอบสนองความต้องการของประชาชนผู้ใช้บริการ Customer Driven นะครับ ด้วยระบบงานที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงาน Result Based ด้วยมาตรฐานผลงานขั้นสูงก็คือ High Performance นะครับ Output High Performance เนี่ยนะครับ ก็ออกข้อสอบของนายอำเภอรุ่นที่ผ่านมาด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีรายละเอียดอยู่ในไฟล์ชุดนี้ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่ง เป็นระบบบริหารจัดการนะครับ ที่อยู่ในกรอบของบทบัญญัติ และก็เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ นะครับ และโครงสร้างการบริหารจัดการ จัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินในปัจจุบันรวมทั้งหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ ก็คือหลัก Good Governance ตัวของการบริหาร ราชการแบบ CEO นะครับ ไป เป็นไปตามหลักของรัฐธรรมนูญ 1 2 ก็คือ เป็นไปตามหลักการจัดโครงสร้างของพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน แล้วก็ 3 ก็คือเป็นไปตามหลักของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หรือหลัก Good Governance นะครับ ตาม พระราชกฤษฎีกา นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้รับการสนับสนุนทรัพยากรทางการบริหารที่จำเป็นเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานเข้าไปด้วยนะครับ